ประชันความแซ่บบก.นิตยสารชื่อดังระดับโลก แอนนา วินทัวร์ บรรณาธิการใหญ่โวกและคานเตนาสอเมริกา สไตล์การแต่งตัวแนวคลาสสิกเรียบหรูดูแพงของเธอก็เป๊ะปังทุกกรณี มิโรสลาวา ดูมา อดีตบรรณาธิการสาวสวยของ Harper Bazaar รัสเซีย เธอชอบแต่งตัวสบายๆ สไตล์สตรีทแฟชั่น เสื้อยืดกางเกงยีน ทับด้วยแจ็คเก็ต และอาจจะเสริมเครื่องประดับเป็นแฟชั่นไอเทมเข้าไปเล็กๆ ดาชาโก นางแบบสาวชาวรัสเซีย ผู้ก่อตั้งและบรรณาธิการเว็บไซต์ The Trendspotter เอ็มมานูเอล ออล บรรณาธิการสาวสุดเท่ของโวกปารีส ที่สไตล์ของเธอทำให้ย้อนนึกถึงปารีสในยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คริสติน่า เซนเทเนรา ผู้อำนวยการแผนกแฟชั่นของโวกออสเตรเลีย ด้วยความเป็นแฟชั่นนิสต้าของเธอ สวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมด โดยเฉพาะสไตล์การ mix and match แบบมินิมอลลิสต์ เทเลอร์ โทมัสฮิล อดีตผู้อำนวยการแผนกไลฟ์สไตล์ของ Marie Claire อเมริกา สำหรับสาวๆสวยหวานที่ชอบการแต่งตัวแบบสดใสหลากสีสัน ต้องมาติดตามดูสไตล์ของเธอ เจ้าหญิงดีนา อันจูฮานี อับดุลลาซิส บรรณาธิการคนแรกของโวกอาระเบีย ทรงเริ่มเป็นนางแบบอาชีพตั้งแต่หกขวบ ก่อนจะมาเป็นบรรณาธิการใหญ่ของโวกอาระเบีย